เซนเตอร์เสื้อผ้าเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเราจะไปหาเอาเสื้อผ้าไปให้พี่น้องเขาเนาะค่ะเนาะให้ผู้ที่ว่าเพิ่นขาดแคลนแน่เนาะแล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ผู้พอดีใส่สาวเสริมขึ้นไปค่อยสิได้ฉันใส่นิดหน่อยบ่ได้เบิ่ง ยายอยู่ไหมยาย
จ้า
มีใครอยู่ไหมเนี่ยอ๋อ
จ้า
เอาเสื้อผ้ามาให้เบิ่งสิขึ้นไปก่อน
อีกครั้งแล้วเนี่ย
มาลาขึ้นยับขึ้นไปก่อนเร็ว สิให้เลือกเอาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมาให้หมดเอาเนี้ยที่ว่าเจ้าของมากแล้วก็อยากใส่เนาะ
เอาส่งด้วย
ฮะ
เอาตรงด้วย
เบิ้ง
พ่อหมูส่งไง
นั่งลงนั่งลงอย่ามือ
อ๋อ เอามาให้ยายกินข้าวแล้วบ่มื้อนี่
บ่
ถ่ายรูป
มีไฟบ่เดี๋ยวบ่เห็นหุง ให้เราเบิ้ง
มาเนี่ย
เอาเสียบไป
<laughs>
โอ
อยู่นี่นอนอยู่นี่เราดิเนี่ยพี่น้องนี่
้
นางหลงสวัสดีครับหรือยัง
นั่งลงสวัสดีครับ
ไม่มันไม่มีของลูกมันมีแต่ของผู้ใหญ่ไง เบิ้งแต่แล้วเลือกออกกันมาแล้วเสียแล้วสิมากโตได้แล้วสีใหญ่อยู่นี่หรอเอาว่าใหญ่หลายที่เรากระจอยลง มากสีโทนแบบใด
เนี่ยอันไหนของมิ่งอ่ะ
อันของมิงบ่มี
ของมิงบ่มีลูกมันเป็นเสือผู้หญิง มากสีใดคุณงามอยู่ดิจังสีมากบ่ อ่ะลองเบิ้งดู
นี่ก็ได้
บ่เอาจังไดก็ได้เด้เอาที่ว่าเจ้าของมากมันมีหลายสี
มักครับมักเลย
เอาแนวมากเนาะ
อยากถืออ่ะ
เอามาให้ฟรีๆเลยนี่เบิ้งดูนี่
ถือบ่ได้อย่าไปญาติเราได้โรงเรียนบ่มี
เด้เราก็สิใส่ได้หมดอยู่เพราะมันโตใหญ่ดีอยู่
ตัวใหญ่ แดง
เลือกเอาโตที่มากหลายใดผุนหลายอยู่
ขอนะ ขอถือ
หลายดีตัว
เพราะว่ามันก็ อันนี้งามบ่เบิ้งสีก่อนแล้วค่อยดึงไปเบิ้งก็ได้จ้า มันมีแต่มาให้ดอก
โอ้ยว่าฝักสีนั่นงามนี่นะ
ให้เราลองใส่เบิ้งเด้เนาะเอาเลือกอีกจักโตนึงให้เราจากสองโตค่ะ
อีกว่า
มากบ่มากหลายเบิ้งก้อนปุ่นหลายหลายอยู่ เบิ้งหลายก่อน
อันนี้คือโรงเรียนไทยอ่ะ
ที่โรงเรียนบ่มีลูก
โรงเรียนของผู้ใหญ่ปะ
ครับผู้ใหญ่
เด็หลายสิเด็งามดินี่
เดี๋ยวมักลายเส้นน่ะลายเส้นฮะ
เอาให้เรามัก ให้เรามักเด้ เพราะว่าเพิ่นมักเพิ่นจะได้เลือกแล้วใส่อ่ะลองสูบไปอีกดูสูบไปน่าสิได้อยู่แต่มันใหญ่ดีอยู่เนาะ
ลายนี้ก็ได้อะไรก็ได้ ได้ อยู่ดีเด้ลูกอย่าดื้อไร
มาเลยเรียนอ่ะ
เออ
ใครเอาปีนาใครเอาปีนี้มีแล้ว
เธอหนาก่อน เด้ได้อยู่ที่ละเนาะ
ได้พอดี
เด้แต่เราได้จักสองตัวค่านี่แหละเลี้ยงหลานมา
ได้
<laughs> อยู่กับทอมน้อยๆนี่
เลี้ยงหลานน้อย
เลี้ยงหลาน
อย่าเห็นนะลูกอย่าเห็น
เอาคืนนี้
มักละไปน่ะมักคักเลยเนาะ
มากละพอใจละนะ
งามบ่ ขอบคุณหลายๆนะค่ะที่ว่าแต่ไอ้
ครับ
ขอบคุณค่ะผู้คนส่งมาให้ขอบคุณ
หลานเราเติมกับสีน้ำไป
แล้วก็ดมนะ
หลายๆให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่ดี
รับเอาเด้อมักเลยเนาะสุดใจล่ะเบิ้งจะไปหาแจกพี่น้องอีกก้อนมาเนี่ยค่ะ
สาธุครับ
ใจดีปะ
หนานี่
ขอชมขอ
เสื้อหรือเปล่า
เสื้อครับเสื้อ
มาดูสิ
สวัสดีค่ะป้าเฉิมมาลูก
สวัสดีค่ะอะ
สวัสดีค่ะก่อน
เอามาเลือกเอานี่มาเลือกเอา
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
อ่ะคุณยายเลือกเอา
ค่ะ
ใส่ได้หมดทุกตัวเอาหลายเอาสูงก็ต้องเฝ้าจ้า
ค่ะ
เอาให้มากเพราะว่า
เลือกเอาครับเลือก
เลือกเอาแล้วก็สิได้ใส่เนาะค่ะคันสุว่าบ่มากก็สิบ่ได้ใส่
โอ้ เออป้าเฉิมให้
พูดเท่า
เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งก่อน
เลือกแล้วก็ใส่เลย
เออสีให้
เออ
สีไหนสีนี่คือดิ
สีนี่คือว่า
เอาเนี้ยเจ้าของมากเด้อ
เอาแนวมักเลยครับ เลือกเอาเลย
มาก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 อยู่สีน่ะ
ใส่ได้บ่ล่ะ
เอาลองเบิ้ง
ลองสูบเบิ้งครับลอง
คันมากแล้วก็
แบบเดียวกันเหมือนว่าผงเนี่ย
สูบเบิ้ง
เลือกหลายไปก้อนมันก็คล้ายๆ
เลือกหลายไปก่อน
เออบ่
กัน เลือกหลายเนี้ยเจ้าของมากเอาเนี้ยที่เจ้าของมาก เขาก็จะไม่ได้ว่ายัดเยียดเนาะเนี้ยมากแล้วก็ได้ใส่
ใส่รถ
นี่ละตัวใหญ่ๆนี่ละนี่ละนี่ละแบบนี้ละ
พอมากละ เสื้อที่เข้าไปเข้ามันได้พี่น้องอันนี้ใส่เป็นพรีเซนเตอร์ซื่อๆเนี่ยค่ะ มากบอสหลายเสือเห็นป่ะ
มากมากเลย
หยิบไผก็จะคือผู้นั้นโลดเสื้อเพิ่นแต่ว่าใส่ได้หมดก็ต้องย่านใส่บ่ได้
ใส่ได้
มากบ่ตัวนั้น
มากมากค่ะ
เอามากตัวนั้นพาดใส่ไล่ตัวนึงแล้วฮะนะ
หนึ่งตัว
อ้าวหายตัวนึง
สอง
สอง
สองตัวพุละสอง
เอาพุละสองมันว่า
จ้า
ครับ โอ้
ทีแรกว่าจะให้พุละตัวไว้ให้เพิ่นสองซะค่ะ
จ้า
โอ้สีนี่คือแล้วเว้ยคือแล้วเออ
งามแล้วเนาะ
ขอบคุณ
สี
ขอบคุณหลายๆ
ค่
คร
นะ
ะ
ับ
ค่ะ เดี๋ยวไปให้แม่ตู้ก็มาเนี่ยแม่ตู้ไ่เห็น
ไม่ตู้อยู่ในถ้ำมุลาผ้าเด็กน้อยเขาห้องแล้วทำแล้ว
ไป
เอ๊ะออกับเหมืออะไรที่เห็นหน้าเดี๋ยวค่อยกี้ไป
เมื่อแล้ว
บ่ขึ้นมาบ่ขึ้นมา
แล้วซะ ดี
ทุกพัน
ไม่หมดดิ ผ่าตัดใหม่เลยนะคะไม่ใช่ผ้ามือสอง
เออนี่คือพอดี
ดีแล้ว
โอ้คือแล้วอีหลี
คือ
สวัสดีค่ะ
ใส่ งามนี่นะ
มาทับตัวนี้ทับเอง
เอาลองทับอีก
เออ
พุละสองตัว
ใส่ได้หมดเลยเนี่ย
พอดียังใส่นี่เลย
ก็ได้เมิดมันไม่ตู้กับใส่ได้
สีนี่แหละคือละ
อันเด้
เด้พอดีนี่
ใส่ซ้ำเข้าไปก็ยังได้อยู่เนี่ยโอ้
เออ
อันเด้
เออเด้โอ้พอดีครับไป
ดีแฮะ โอ้
ไปใส่สบายพร้อม
ฟัง
ผม
ในตู้หมามาเพิ่มเสือ
มึงเสีย
มาเลือกเอาสักสองตัว มาเลือกตัวที่มากเด้ ไว้จะเอาไว้ใส่อันนี้ของนิดหน่อยเอาของนิดหน่อยสลงของอัน สงคนละสงเอาเจ้าเบิ้ง เลือกสีก็ได้แล้วก็หยิบออกมา
เลือกสีเลือกทรงเบิง
เอาแนวมากๆเด้ แต่ว่ามันใหญ่อ่ะใส่ได้หมดแหละ เอาไว้เห็นไอ้หน่อยจะโตเนี่ยไอ้หน่อยแล้วสิมากแบบไหนเนาะ โอ้ เสือจีโน่ว่ามีรุ่นอันมีแต่รุ่นอันผู้ใหญ่ นี่เด็กอีเมลว่าคือเจ้าเสน่ห์ไม่ตู้หลายนี่มักมั้ง
มักคือกันน่ะมักเบิด
เอาลองสูบเบิ่งดู
มักเบิดเนี่ยแต่ว่ามัน
ใส่ได้บ่ลองนุ่งเบิงครับ
ใส่ได้หมดอยู่เพราะว่ามันเบอร์ใหญ่หมด
มันใหญ่ได้มันมีแต่ตัวใหญ่
ผ้าก็ดี ดี
เออผ้าดีอยู่
ผ้าสบาย
คือไปตู้ไปคือตู้ไปคือปะ
เบ้ยเอาลง
เออคือเออคือตู้
งามในตู้
อันนี้คอยกับมักด้วยนี่
เอาลองเบิ่งดู
เออ สูบซับก่อน
มันคือกันเบิดได้เสิร์ฟ
คือกันเมิดตั้งมาบอกให้จะเลือกหลาย
คือกันเบิดมันงาม
นี่เด็กขันเจ้ามากหลายสิเจ้าเก่านี่เห็นบ้างอันนี้สีเดียวกันเอาลองสีนี้ดู
เอาสีไหน
ก็เอาเบิดแล้วคอยมาด้วย
สีแล้วงาม
คอยบ่ได้
สีงามอันนี้กับสีเดียวกันเอานี่แดงกว่าปะ
นั่นเนาะ
นี่แดงกว่าอันนี้น้ำเงิน เอาสิเบิ่งไปให้เอ้ยหน่อยจะโตนึงแล้วสิมักจังไดเอ้ยหน่อย
นี่ เอาละคืนนี่นี่
มันก็ โตใหญ่
นั่นแล้วก็นุ่งตัวเลี้ยงนั่นแหละน้อยๆก็ได้
อ๋อมันมีโตนึงมันมีหลายแบบนึงเบิ่ง
อุ้ยขอเดารถแล้วเนี่ย
มันมีหลายแบบนึง
มันงามมันก็เสื้อผ้าอย่างเงี้ย
เอาเสือไหมนี่เนี่ยบ่แม่นเสือเก่า
เสือไม่มันนั่นหาก็ตัด
ไม่แจกแค่ขอจะตัวก็ได้
แจกผู้ละสองตัวพอ
บ่เอามัดตัวใดก็เอาตัว
นี่ เบิ่งหาตัวให้อันนั่นก่อน
เอามาตัวนั้น
ไปเลยว่ะเถอะโอ
ไม่ตู้มักสอง
้ เออสี
เออมัด
สีนี่นะ
นี่คือ
เลยเนี่ย
เฮ้ยมันมาคล้ายๆสีเดียวกันเลยนี่แหละเนาะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นกับซื้อไส้กับซื้อละทำน้องประมาณนี้แหละมาคักแล้วมันไม่ตู้เอาสวมทับอีกตัวหนึ่งดู
จ้า โอ้งามเด
เอาลอ้งสูบอีกดู
เนาะ
เอาละเอาสูบอีกเอา มันใส่ได้หมดอยู่ดอกใส่สีใส่ทอๆกันหมดอยู่
กินเรานะ
เด้
โอ้ยนุ่งได้
เด้
เออพอดี
เบิด
นุ่งได้หมดจังมา
ไม่ตู้ สบายพร้อม
สบายสบาย
สบายพ่อนุ่งสบาย
เย็นดีเนาะ
นุ่งไปหันไปนี่
แม่ตู้
อ้าว
ก็ได้
มากแล้วสองโตค่ะเดี๋ยวเขาเสียไปให้เดี๋ยวเรือแม่เฮาจะไปให้แม่เฮาอยู่กับเยโอเนาะเพราะเดี๋ยวเรามาเอาน้ำสลัดเพิ่นนี่เพิ่นไปอยู่น้ำกันซะมือนี่เพิ่นสิเลือกไว้ย่านเพิ่นบ่คักเดี๋ยวอันหาไปให้เราไปเลือกเอาอยู่บ้านเอาผู้ละสองโตเนาะค่ะผู้เอาผู้แก่บ้านเฮานี่ล่ะ
เออ มันออก
ครับ ขอบคุณเพิ่นเนี่ย
แม่ตู้อวยพรให้เพิ่นเนี่ยแม่ตู้เพิ่นขายเสื้อผ้าเพิ่นทำมาค้าขึ้น
กัน ให้อยู่ดีมีแหงให้อายุมันยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อทรงเสือผ้ามาให้นุ่งกะให้โชคโชคมันเนี่ยได้
ให้ค้าขายร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะ
ให้ค้าขายให้ร่ำรวยขึ้นไปให้มาซ้ำใดก็ขึ้นไปให้หาเพิ่นหลายๆก็ร้อยเท่าพันเท่าละเด้อส
จ้า
สาธุ
าธุ
สาธุเด้อเดี๋ยวสิพาไปอัน
ครับ
หมดไม่ย้ายออกหมดไม่ย้ายอย่างกับซ้ำๆกับหมดดอกกับไม่ตู้น่ะ
เอาไป
อันแล้ว
ใส่ได้หมดอยู่ โอ้นี่แหละ
อันนี้ใส่ก็ได้
เอาไหม
เสียมาเอา
มาเอาเสือเอาจากสองตัวเอาเลือกเอามักสีไหน เอามักสีไหน เบื้องแล้วสียิบสีเดียวกันจะเป็นทีมเดียวกันกับแม่ตู้นะ
เดียวกันปะนะ
บ่บอกแล้วมักไผมักมัน เอายักสองตัวเอาให้ผู้ละสองตัวที่แล้วว่าแต่ผู้ละตัวอ่ะจะได้หน่อยโพดเอาไปเปลี่ยนกันใส่
มักสีใดเลือกเอาครับมักแบบใดเลือก
รับกันใส่ มันมี ขันมากไรนี่สิหาเบอร์หน่อยให้หน่อยนึง
เบอร์ยังก่อนนะ
โอ้แต่ว่ามันจะฟรีสไตล์มันเออนี่จะน้อยกว่าหน่อยนึงมั้งมีเขา
สีไหน
ลองมึงดู
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
หาไหม
ค่ะ
บอกย้ายมาจากตัวแม่ลาเอาให้ย้ายบ้าง
บอกไปบอกใหญ่มาเอาเร็วไปบอกใหญ่
แม่ขอมาจากตัวแม่
ไปบอกใหญ่มาเลือกกันเร็ว
เดี๋ยวใครไม่
<laughs> ไทยรูปนะ
แม่เดี๋ยวไว้คือนั่นไปนานนี่แล้ว
อันนี้น้อยกว่าปะ
หน่อยกว่าพอดี
มากบ้าไรเนี่ย
มาก
เอามากเอาหาเลือกอีกหลายนึง
หาเลือกอีกหลายนึงเอาเลือกเอา
เบิ้งเลยบ้าถุงนี่บ่มี เบิ้งจะอันเนี้ยเบิ้งโลดจะคือให้ซื้อๆนี่
แล้ว
เลือกสี
เลือกสีเลยมากกว่าสีใดเลือกเอาเลยครับ
เบิ้งสูง แต่ว่ามันโตใหญ่หมดอยู่
เอาไม่คือเก่ากันนะ
อันนี้ใช้เป็นพรีเซนเตอร์ซื้อๆเดี๋ยวไหนจะพูดได้สิได้แล้วโตอยู่ แต่ว่ากงามนี่น้องคือสิเอาอยู่บุเอาอยู่ดอก เอาอยู่ ใส่ได้อยู่
นานขอบคุณหลายๆค่ะ
ไม่เอาก็ได้สองตัวเอ้ยอย่าบอกมันนะว่าผู้เฒ่าว่าจะสีเดียวกันบ่แต่ว่าผ่านเป็นเซตมาเนาะอาจจะได้ใส่งามเวลานั้นนัดกันใส่ไปเลย
ไปปอกกระเทียม
เนาะ
ไปครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะนี่แหละก็ถึงกันนะมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพราะว่าเพิ่นจะสิใส่นี่อันผู้เฒ่าจ้อยยันบ่ได้อยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นสิใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ก็บ่ให้เด้อพี่น้องเด้อให้แต่ผู้ใส่ได้เด้อค่ะ งามบ่ไม่เอา
งาม
ผ่าตัดไม้เลยที่เพิ่นเป็นผ่ามือสองนี่
ว่า
ผ่าตัดไม้แกะกองเอี่ยม
ครับ
แต่ว่าอันนี้คะกันมาแบบเขาอันนั้นแหละเนาะไปมาเนี่ยจะไปให้ย้ายออกเพิ่นเขาเป็นใส่ได้หมดพี่ดอกเขาโตใหญ่อยู่ไหน
ได้ละพี่
เบิ่งเอายายลองไม่ใส่จากสองโตกัน ว่าจะให้ผู้ละโตจะให้สองโตเลือกเอาตัวที่เจ้าของมากนะ
ไม่ใช่อันนี้นะ
เอาเลือกที่
มีแต่ของผู้หญิงครับ
ที่เจ้าของผู้หญิง เอาที่เจ้าของใส่
เอาให้อันนี้
ลอก
เราว่ามาให้เป็นถุงคุณนี่จะดอก
ว่าได้ให้เป็นถุงมันเสือไหมเลยที่นี่
มักสีใดครับมักลายมักมาลายครับ
อ๋อบุ๋ยแบบบ่มีบ่
มะหมีมันมีแต่ผู้ใหญ่
มีแต่ทรงนี่บ่
นี่ครับ
เลือกเอาเจ้าของ
นี่นะ
งามปะ
นี่
ตัวสีแดงน่ะคือเราดิเอ้ยนี่
อ่อน
เจ้ามักก็สีแดง เจ้าสูบเบิ้งก้อน
จะสูบเบิ่งก่อนมัก
เจ้ามักเด้เจ้า นี่คอยแนะนำซื้อๆคอยสิพื้อให้
นี่
สูงนี่เพิ่นมากหลายเบิ้งน่ะขายดี งามพร้อมเนาะผู้เฒ่าใส่เลย มันมีสีมีแต่เสือ
เบิ่งออกมาเบิ่งดู
เอาลอง
ตัวนี้มักแล้วป่ะ
ก็ให้โตหลายเนี่ยตัว
ให้ผู้ละสองบ่มีไถโตบ่มีไถเปิ้น
มีตัว
บ่มีไถไผเนาะนี่เนาะเบิ่งดูนี่พี่น้องให้พี่น้องเขาป้องไปทุกคนทุกคนทอกัน
ของผู้หญิงบอกผู้ชายผู้หญิงบอก
เออคือเรานี่
นี่คือเราจังหวะเฮ้ยอันนี้ปัดเสื้อเรา
คือรถบ่
คือรถ
นี่โตนี่คือแต่จังหวะ
นี่แหละสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยคือเราอีหลี
สีนี่นะบ่คือสีนี่นะบ่
อย่าเอาบ่คือกับว่าเอาดิบ่ได้ยัดเยียด
บ่นุ่งบ่คือบ่สะดอกบ่ขนาด
ตัวนี้คือเราบ่
ตัวนี้คือเหลาคักแล้วยัดทิมน่ะ ใส่เลยปะเนี่ย เอาลองสีฟ้า เอ้ยคือเรากันเดือดสีแดงนะพี่น้องให้สาวเฉิ่มเป็นคอมมาเตเตอร์ให้อีกพ่อ
ใส่แต่ทั้งหน้าทั้งหลังหมดซัว
กระโต้งกระเต้งสองเท่าค่ะเลี้ยงหลาน
ทันแล้ว
ลูกเต้ากันนี้ตามหมดละ
บ่มีลูกเต้าเนาะ
นี่
เออเบิ้งหันมาดู เด้งามจังวะ
สีนี่กับสีแดง
เราไหนก็คือมูสับเอ้ยมันบ่มีดิมันมีแต่แบบตัวนี้
บ่ได้ถูก
มันมียางละเซตเด้เนี่ยตัวนี้นะ
สะเบิ้งสะเบิ้งตัว
สีแดงกับสีฟ้าน่ะลองไปก่อน หัวจะว่าจังได
ตัวนี้แล้วยังคือเจ้าสั่น
เออเห็นว่าสีฟ้าคือเจ้านั่น
เห็นว่าแล้วว่าคือเจ้าจังว่า
เดี๋ยวผู้ชายบ่มีหมดเลย
บ่มีเจ้าพลาดรอบนี้รอบหน้าค่อยได้ อันเพิ่นป่ามาอีกจะมาให้ดอก
อันนี้คือไปจังนึงบ่
มันก็คืออันแบบไปอีกจังนึงสีแดงคือเจ้า
สีฟ้า
สีแดงเอาลองตัวนี้ก่อน สีแดงไม่ต้องวางเลย
เจ้าตัวใหญ่ๆผู้น้อยนุ่งบ่ได้ดอก
ผู้หน่อยบ้าไห้ขอยบ่ได้ไปให้ผู้หน่อยดิ
นี่เด้นี่ว่าบัดน่ะ
เออ
ฮะ
เออ
ข่อยว่าสีแดงกับสีนี่นะงามนี่เนี่ยเอ้ยมันมีตัวเดียวที่สีนี่น่ะ ส่วนลายหยิบให้เรามันมีตัวเดียวว่ามันถึงมาเป็นเซตเล็กเนาะ
มี ใหญ่ๆเนาะ
มีแตะลุนใหญ่ๆแล้วกับพาเบอร์หนึ่งคนนี่น่ะใส่ดีให้ดีน่ะ พามิตรพาที่ดี
ไปเอาไปรถ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเฉิมนำในเด้อค่ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่สาวหลายๆเนาะค่ะขอบคุณแทนชาวบ้านเป็นพร้อมมันก็เลือกผู้ละโตสองโตสามโตค่ะนั่นแหละพี่น้องป้องปลายเฮาเนาะค่ะขอบพระคุณพี่สาวทางประตูน้ำพร้อมนะค่ะที่มอบให้ชาวบ้านเนาะค่ะเสื้อผ้าใหม่ๆขอบบุญขอบคุณ ให้พี่เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิมนำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิมฮักพี่น้องนะคะ อย่าลืมรับชม EP 2นะคะตอนแรกจะลงคลิปเดียวเป็นยาวผดกันเลยเสได็ลง2คลิปนะคะฝากไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ